สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม
อะไรเนาะ
ครับ
อะไรนะคะวันนี้มาเป็นตัวแทนรับรางวัล
ครับ
ใช่
ครับพวกเราดูมันดีนะพวกเราดูมันดีนะครับมาเป็นแม็กนั้นมาเป็นตัวแทนนะครับผมดูมันดีนะครับผมมารับรางวัลนี้นะครับก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้รางวัลนี้นะครับก็จริงๆพวกเราดูมันดีนะครับผมมีคอนเทนต์นะมีรีวิวต่างๆมีท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาเผยแพร่ให้กับประเทศไทยมานานแล้วนานมากๆเลยใช่
เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดช่องดูมันดิก็คือเราก็เริ่มทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมีคอนเทนต์ต่างๆนะมีดูมันเที่ยวด้วยแล้วก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับผมก็มีไป
อืม
on air ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่น support เยอะมากๆครับก็ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ใช่ ครับผมแล้วก็นอกจากนี้ซีรีส์ของพวกเราทุกเรื่องเลยนะครับก็มีโอกาสที่ได้ไปฉายในที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆชาวญี่ปุ่นทุกคนเลยนะครับผมที่ให้การตอบรับกับซีรีส์ของพวกเราทุกเรื่องเลยนะครับจนทำให้พวกเราได้มีโอกาสไปจัด
ครับ อา ครับ ครับ
fan meeting ที่ญี่ปุ่นก็หลายครั้งมากๆครับต้อง
ก็ใช่
เรียกได้ว่าแบบ ชาวญี่ปุ่นก็คือน่ารักกับพวกเรามากๆเลยครับ
ครับ
อย่างนี้เองก็เป็นงานแบบว่ารวมเอาความเป็นญี่ปุ่นมา
อืม
ครับ
ในไทยเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะเราสองคนก็ชอบประเทศญี่ปุ่นด้วยแหละ
ครับ
อืม
โอ้โฮชอบมากๆครับจริงๆประเทศแรกที่รู้สึกว่าเวลาเราอยากไปไหนดีอยากไปไหนดีก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆตลอดเลยครับ
ใช่ ใช่หรือแบบอาหารที่อยากกินอร่อยๆนึกอย่างแรกก็อาหารญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ใช่ ครับ ครับก็รู้สึกดีมากๆครับที่มีงานจัดงานในวันนี้นะครับทำให้เหมือนกับ
อืม
connect people นะครับจากคนประเทศญี่ปุ่นกับคนไทยเข้าด้วยกันนะครับก็อยากให้คนไทยนะได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเพราะว่าทุกๆอย่างนะแบบ อาหารวัฒนธรรมการ์ตูนด้วยส่วนตัวก็ชอบดูแอนิเมชันของญี่ปุ่นมากๆครับก็ ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบทั้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแบบมีทั้งความสวยงามอะไรเงี้ยก็คือทั้งคู่เลยครับ
ก็ดี ครับ ครับ
อย่างเราเองฐานแฟนคลับญี่ปุ่นก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ
ใช่ครับก็
<chuckles> ใช่ครับ
ที่ผ่านมานะที่ผ่านมา
<laughs>
ก็ไปจัด fan meet เนอะที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
หลายครั้งครับผมก็ซีรีส์ของพวกเราก็ on ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ
พูดถึงความน่ารักของแฟนๆชาวญี่ปุ่นหน่อยค่ะเวลาเราไป
ครับ ครับ
อืม
ชาวญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นน่ารักมากๆเพราะว่าเวลาไปเนี่ย
อืม ใช่
เขาจะแบบเหมือนกับชอบทำเหมือนกับเป็นพวก handmade ต่างๆนะครับผมเอามาให้พวกเราอะครับผม
เป็นอาใช่ครับผม เดี๋ยวว่าแบบ
ใช่
ระหว่างที่พวกเราอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยครับแบบแฟนๆเขาจะชอบทำเป็นแบบป้ายเป็นแบบป้ายน่ารักๆแบบว่าเป็นชื่อเราหรืออย่างเงี้ยครับแบบให้กำลังใจพวกเราหรือว่าแบบเวลาตอนที่เราแบบได้
ครับ ใช่ ครับ
High touch กันคุยกันอย่างเงี้ยครับแฟนๆก็จะชอบแบบเหมือนมีติดป้ายชื่อตัวเองมาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางคนน่ารักมากแบบลีนะซังมิอุซังอะไรเงี้ยแบบเวลาเราเห็นแล้วเราได้เรียกชื่อเขาแล้วแบบเราเห็นแบบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ความดีใจของเขาที่แบบ react กับเรามาเงี้ยเราก็แบบ <tsk> มันน่ารักมากๆใช่ครับ
ก็ส่งพลังบวกให้ดีมากๆครับแล้วก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆด้วยนะว่าให้ไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ให้
อืม ใช่
ทานอาหารนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
น่ารักมากๆ
อ่ะ ดีแล้วค่ะเป็นยังไงคะตื่นเต้นไหมเอ่ย
อะไรนะครับ
อ๋อ
ดื้อเฮียดื้อเฮีย
อ๋อครับผมก็ขอโอกาสนี้โปรโมทเลยละกันครับผมวันเสาร์นี้นะครับผมก็
<laughs>
on EP แรกแล้วนะครับ
พรุ่งนี้แล้วครับ
นี่
ใช่
วันเสาร์นี้
แล้ว
พรุ่งนี้แล้วครับ
เลย
EP แรกครับของพวกเราดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมก็
อืม
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็
ช่องวัน31 สี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับแล้วก็รับชมแบบ uncut ได้ที่ iQIYI ครับผมเดี๋ยวห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ทาง
ครับ
YouTube Mandee Channel ครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมันเป็นคิวของเราแล้วคราวนี้
ตื่นเต้นมากๆครับก็
อืม
ในที่สุดนะ
ในที่สุดเนาะ
ก็ พรุ่งนี้แล้วครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคน
ได้ดูแล้ว
ครับเปิดใจดูนะครับแล้วก็
<laughs> เปิดใจด้วย
เปิดใจ
เปิดใจดูพวกเรานะครับผมแล้วก็ถ้าชอบนะก็บอกต่อด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยโปรโมทด้วยนะครับ
เปิดใจ ใช่ครับ
ความน่ารักของเฮียอี้กับคนเดียวมันจะเป็น
ครับ
อืม
ขนาดไหนคะเวอร์ชันความน่ารักคู่เรา
ก็ ก็ขนาด
อืม
เยอะมากครับก็ต้องเยอะครับน้องคนเดียวน่ารักมากอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะ
นะ
มีดราม่าบ้างครับผมอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ว่า ยังไงก็กลับมา ดีกันแน่นอนยังไงฝากทุกคนติดตามครับ
อ่ะอันนี้ spoil อันนี้
ว่าไง
spoil หรือเปล่า
spoil แล้วมั้งครับ
จะพูดอะไรจะ
อันนี้ spoil แล้วอันนี้
กลับมาดีไม่
ไม่
spoil แล้ว
ผมกำลังดูหน้าคุณว่า spoil แล้ว
พูดแบบโดยรวมไง โดยรวม
อ๋อ
เออ
อ๋อ
น้องนัท
คนเดียวเหรอคะเป็นยัง
ครับก็
น้องคนเดียวเหรอครับ
ไงกับบทบาทคนเดียว
ก็บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นคนเดียวในมุมที่โตขึ้นมากๆครับแล้วก็ดื้อขึ้นด้วยแล้วก็จะได้เห็นอารมณ์ที่หลากหลายแล้วก็แบบ ลึกซึ้งมากขึ้นของเขาแล้วกันครับ
ครับ
ดื้ออย่างนี้ต้องโดนจัดการไหมคะ
พรุ่งนี้เลย
ก็ต้องรอดูครับผมจะจัดการขนาดไหนนะฮะก็ต้องรอดูครับ
แฟนๆต้องเตรียมหมอนไว้จิกกี่ใบคะของเฮีย
ต้องเตรียมไว้ครับอาจจะแบบ อาจจะจิกหมอนบ้างนะครับหรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยอยากทุบเฮียอี้แล้วก็ทุบหมอนแทนแล้วกันครับอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเราก็เรื่องนี้ก็อาจจะทำให้แฟนๆแอบโกรธเราด้วย
ก็เด็กมันดื้อแล้วก็ต้องดุครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ไม่ดื้อเลย
แต่ว่ามันเป็นฝ่ายของพี่ที่ต้องดุไงครับของเฮียที่ต้องดุครับผม
อ๋ออ๋อ
แล้วนักแสดงอื่นๆก็จะมีมาร่วมจงร่วมแจมไหมคะ
ครับอ๋อมีครับก็จะมีนักแสดงเดิมครับจากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับผม
อืม ใช่ครับผม
มาแสดงในนี้ด้วยมาร่วมแสดงด้วยครับแล้วก็จะมีนักแสดงโหท่านแบบท่านอื่นๆมาแสดงในนี้ด้วยครับ
มา โอ้มีแบบนักแสดงรุ่นแบบผู้ใหญ่แบบพี่แจ๊บพี่บีอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกมากมายเลยครับผม
รุ่นใหญ่ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าทั้งมวลความน่ารักความฟินแล้วก็ความเข้มข้นเลยอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับผมก็มีครบรสนะครับผมมีทั้งความหวานนะครับความขมนะความดราม่านะ
อืม ครับผม
ทุกๆอย่างนะครับผมความสนุกครบรสนะครับผมในเรื่องนี้นะครับก็อัดแน่นครับ อัดแน่นมากๆทุก EP เลย
ว่าพลาดไม่ได้สักตอนหนึ่งเนาะ
พลาดไม่ได้แน่นอนครับพลาดไม่ได้ทุก
อืม
EP เลยครับเพราะว่าทุก EP ก็จะมีความเข้มข้น มีเนื้อเรื่องให้ติดตามนะครับถ้าพลาดแล้วจะดูไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ครับอัดเต็มไปด้วยเนื้อครับผม
ใช่ครับแน่นๆเลยครับ
ว้าย อันนั้นครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณตรงนี้นะคะ